งานสุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel คลิปนี้ก็มาอัปเดตโพสต์อัปเดตคิวงานของน้องไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ โพสต์จาก เฟซบุ๊ก ไรอัลกาจบัณฑิต ทำงานหนักได้ แต่อย่าลืมออกไปใช้ชีวิตให้มีความสุขด้วย พร้อมอีโมจิหน้ายิ้มนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเป็นงานสุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ เป็นงานที่น่ารักและก็อบอุ่นมากๆนะคะ งานวันนี้นะคะก็เป็นงานปิดค่ะ บรรยากาศในงานนะคะ ทั้งน่ารักและก็อบอุ่นมากๆนะคะ ก็เป็นงานวันเกิดนะคะ ก็ขอให้เจ้าภาพนะคะมีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ก็รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ภาพบรรยากาศภายในงานนะคะ เริ่มจากการร้องเพลงของน้องไรอันนะคะ แล้วก็น้องไรอันนะคะ ยังชวนคุณพ่อนะคะขึ้นมาร้องเพลงด้วยกันค่ะ ก็คุณแม่ก็ไปมอบนะคะ รางวัลน้ำใจให้นะคะ ทั้งคุณพ่อคุณลูกเป็นภาพบรรยากาศที่น่ารักมากๆเลยค่ะ ส่วนเจ้าภาพนะคะก็มีเสียน้ำตานะคะในวันนี้เนาะ น้ำตาแห่งความสุขนะคะ ชอบมากตอนที่น้องไรอันนะคะ เช็ดน้ำตาให้คุณแม่เจ้าภาพนะคะ เป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยค่ะ ใครอยากชมบรรยากาศความน่ารักและก็ความอบอุ่นในงานวันเกิดในวันนี้นะคะ ก็ไปชมย้อนหลังได้นะคะ ที่ไลฟ์สด เฟซบุ๊ก น้าปลานิภาประดิษฐ์ขำค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก เฟซบุ๊ก กาจบัณฑิตจำปาสินไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และขอขอบคุณภาพจากคลิปไลฟ์สดน้าปลานิภาประดิษฐ์ขำไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ